โง่เนี่ยคุณ โอ
สวัสดีครับ ผ้ม
ยอย่าฟังฟัน
คนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับ
วันหลังวันหลังไว้ไว้มันจะแห้งก้อนนั่น
พบพ่อครับครัว ป่ายางอีกแล้วครับเมื่อนี้ ดนดนๆเทื่อครับ
สู้ไป
มาเยี่ยม
บอสู้ไปสู้ไป
เสี่ยวมาเล่นน้ำเจียวครับผม
ตั้งยกมีดขึ้นเนาะสกิดขึ้นเลยนะฟงดงเนาะ
โอ้แม่บ้านก็คือได้คักว่ามื้อนี้โอ้
เดียดซ้ายเดียดซ้ายเลย
นี่ครับเสี่ยวผมมันต้อนรับด้วยเป็ดครับผมเมนูเป็ดเป็ดครับ
เอาจานมาเอาจานมาเอาจานมาห่วย
ปิ้งปิ้ง
อืมครับ
เอาจานมาไงนั่นเอา
นะ
สุดยอดเลย
ใต้มือตัวนี้ไหม นี่ไหมจานไหม
เอาจาน
เออเอา
จานนี้ก็ได้
เออมันจะไหมเฮ้ย
อื้อหือ
วางใส่โคกเนาะ
ได้การเนี่ยว่าเซฟเฮามื้อนี้
บีบตีลังกาทวนเลยนะ
ใส่ใส่
ยกมีด
ย้อนง่ายอันนี้แหละ
ปัด นวลหน้ายังบ่อันนี่อยู่
อืม
ฮัลโหล
เอาไม่ต้องแย่งกันครับตับดิบก็กินไปเลย
กินรอดเจ้า
ไม่กิน
กินอีกอยู่บ่
บ่
ไตทิพย์ดำอยู่บ่
อืม เอา
จะปานให้ตอนนี้ไงทำยังไง
ใส่เลย
เลือดซัดเลือดไส้ตัวนี้อืม
เลือดสะเลือดใส่
ไม่อยากจับอย่างนี้ว่านี่มีดอันอันตั้งอยู่นี่เพิ่นก็ยกมีดซิดมีดขึ้น
อืม อืมไม่เป็นไรจ้า
ปิ้ว
เลือดหลายเลือดหลาย
โอ้เลยครับ
เหยียดเยอะแยะ
เสี่ยวผมก็ต้อนรับดีดีครับเพิ่น
โอ้ยขาทาได้แบบเป็ด
ขาทาเลยว่าโทรมาบอกแต่
มาฮอดขั้วแม่เพื่อนว่าซั่น
พุ่นละ จะขึ้นมาเขาจะมาฮอดครับผมเพิ่นก็จัดการไปถาเลย
นี่เกิดสี่โมงด้วยว่าซั่นไปฮอดในกองเขารู้ว่าได้อันอันนี่อันอันนี้รู้ว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
ต้องใช้ท่านอีกสองทุ่มนะครับ ไม่ได้เกินไม่ได้เกินครับสี่โมงน่ะมาแต่สี่โมงออกจากเวียดนามเวียดเจ้าของนะสี่โมง
อืม อืม
ตัวจะมาฮอด
ว่าล่ะเพิ่นเพิ่นค่าครัวอยู่บาริโคก็เลย
ครับผม
ตาช่วยอยู่
มีเพลงแบบ
เพิ่นบ่ได้เอาบ้าวเลย
มักเพลงอยู่แบบค่าครัวอยู่แบบเขามีงานบุญมีงานเนาะแต่ว่าของบ่ไป
เสียบข้วยกับขาด
บ่ได้ไปนำหมู่แหล้ว
เสียบข้วยขาด
นี่ครับเมนูเป็ดๆครับมื้อนี้
เรียกเจ็บ
ต้องยอมต้อง ยกให้ สูตรอ่ำเป็ดลาบเป็ด
ต้องให้ไอ้เก็บไว้
ต้องเลยครับเซฟออฟ ครับผม
เออแม่นเจ็บบ่
อีหลีครับผมเสียมยามใดอร่อยยามนั้นครับ
มาแซ่บสิพาไปหาหมอว่ามึงอย่าไปหาหมออีหลีบาด
<laughs>
มันบ่แม่นอันนี้บ่แม่นมาไปหาหมอบ้านกินบ่แซ่บดิ จะท้องนี่กินคักหลาย แซ่บคัก
อิ่มคัก
แซ่บคัก
อิ่มหลายอิ่มคักครับผมอืมนี่แหละครับบรรยากาศบ้านๆครัวป่ายางครับผม
แซ่บคักหลาย
กับ เซฟออฟเซฟเล็กเคิลครับผม
ทานเลยบ่
กับเซฟไส้ครับผม
กระเทียมก่อน
เป็นจัดให้อีกแล้วครับมื้อนี้ อืมนี่ครับ
มีเขาเข้าได้บ่ทันส่วนตัวเขาเข้าประตู
เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งสูตร อ่ำเป็ดลาบเป็ดแซ่บๆให้เบิ่งครับ
ขออนุญาต
ว่าใส่หยังในขั้นขั้นตอนแซ่บๆ
นอนบ่แห้งขึ้น
ใช่
ใกล้เด้อ
เอาไก่มันก็นอนตรงนั้นหามันก็มันก็ออกเลยก็ใส่ไปยังมันขึ้นมันออกมามันก็ถือ แล้วเขาจะใส่บอกยังมึงเขาขึ้นมาใส่ยังมึงเวียนสัตว์ยังมึงขึ้นสัตว์
สวัสดีครับสวัสดีครับ รายการนี้แล้วครับ เมนูมื้อนี้
เขาใส่ยังเวียนแหลมันออกใส่ยังมึงขึ้นเอาเป็นอย่างนี้ โอ้บอกเห็นมันอยากได้มึง
ใส่หมวกใส่ดิ
อืม มึงใกล้เท่ากันดิ
เดี๋ยวผมเป็นคนละครับเองครับ
ก็ใส่ยังเวียนใส่ยังมึงขึ้นเนาะ
ขาดบ่ได้ครับผม โสมเกาหลีครับ
ของคนนี้เนี่ย
ยังมาใส่มันตื่นมามันก็ออกจาก
อย่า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 งกับยาแปรงสีฟันคู่ครับผม
เอ้ยยังใส่ดูใส่ดูกูไหม
ฮะ
ยังใส่นี่แล้วต้ม
โอ้ มันคือหลายเข็มดิมาใส่ดิ
พวกผมว่าไม่หรอกอย่ามันล่มอีก ไปมีจะเชื่ออีก อันนี้อันนี้ปิ้ง
มาพอมา
เชฟใส่กินได้บ่เชฟซิ
ปิ้งปิ้งทั้งหมดบ่เนี่ยอันนี้จะกินหลายเด้อ
กินก่อนกินก่อน
ต้มต้มฟักต้มเลย
นั่น
เอามีดไม้เปียมีดกันนะ
ต้มดีที่สุดในโลก
นี่หยัง
แม่นอีหลีครับ
เฮ้อ
ต้มสดน้ำ
ปิ้งบ่เนี่ยอันนี้แม่ขากับปีกบ่นี่แม่
กัญญากับปิ้งครับกัญญากับปิ้งครับ
ต้ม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 ก็ได้
บ่ต้มบ่
หัวน่ะปีงก็ปีนมัน
โอ้ผมก็มักแท้มือพ่อครัวข่อยคือ ยากกันเฮ็ดครับผม
เนี่ยเดี๋ยวนี้รสชาติดีก็บ่เที่ยง
<laughs> ยากกันเฮ็ดเลย
แต่เก่านี่
หรอกให้มัน
เอิ้น <laughs> บ่ลุกบ่ตีงครับผม
แต่เก่านี่นอนแล้วเด้อ
เออ
แต่เก่านี่นอนแล้ว
แต่ว่าบ่เป็นหากันนอนเอเลียดแล้วเวียนหั่น ว่าสิเฮ็ดนี่ถามมันมาซั่นบ่ได้เฮ็ดตัว
แต่เก่านี่
แต่เก่า แต่เก่าหาหมุงนอนแล้ว
อ่า บ่แล้ว อบต เขาย่อมาหยังว่าซั่นโอ้ยเฮาแต่ฮู้จักว่าเอิ้นบ่ติง
เออ เออบ่จริง
กำลังไล่เสียงมัน โอ้
วันเอิ้นนี่หยังเฮ้ยโอ้
ตัวเอิ้นบ่ตีครับ
วันเขาย่อมาอีหยังเฮ้ยโอ้
เอ้ยบ่ตี
เพิ่งรู้เว้ย นี่นะครับ ล่ะมาเด้อครับมาเด้อกำลัง
กำลัง
กำลัง คั่วมีดคั่วคั่วเสียมเจ้าของอยู่โอ้
โอ้ยฮะโคกแล้วบ่สาใจหาแขนเสียพร้อม
เสียบมันก็ได้การเด้อ
มันบ่คมนี่แล้วเนาะใส่เนาะ จังได๋นะฮะบ่สุหาแขนเสียเนาะใส่
มื้อนี้บ่มีคนหม่องเขาว่ากูกว่าหลาย
ว้าย
โอ้ย
บาดที่นี่เขาเฮ็ดอันนี้แล้วปุ๊บเลยบาดที่เขาสิบ่มาใกล้เจ้าเด้บาดที่นี่ นะ
เว้ยสิเหลือแต่ตากล้องกับข่อยแล้วครับอัน
บาดที่นี่เจ้าจะได้
กับเซฟเพิ่น
ลงมือเนี่ยบาดที่นี่
ตอนนี้ลงยังเฮ้ย ลง
ลงแขนลงขาเออลงแขนลงลงขันลงขัน
ลงเท้าอ่ะ
ลงแขนลงขันช่วงนี้
โอ้น้ำต้มแม่คือคักแต่ว่า
ลงขันใส่กันเฮ็ด ปั๊บ
เดี๋ยวบ้าน
บ่ใส่ถอนนั่นแนวใดสิต้มนั่น
นี่แต่ว่าอันนี้แล้ว
อืม
แต่เฮ็ดไปอันนี้อยู่บ่บ่ใส่มั้ง
มิมิต้มสดน้ำมันหอมครับ
แยกออกมาตัวอันนี้สิต้มนั่น
ต้มสมครับต้มสม
โอ
โอ
นี่ของเจ้า
้
้ เออเสียบใส่แบบ ว่าถือบอล เออ
ฟัก
บ่ทันใจเลย
ฟัก
ฟักฟักอะไรเออซอย
พักได้บ่
นี่มันอยากมีน้ำกูอีกเด้อ
นี่นั่นแหมนี่แหมนี่นี่มีฟักบางตอน
บอลซอยซะก่อน มันซอยก่อนเด้อ
มันค่อยเล่มเหลี่ยม
นี่นะครับครับว่า
มื้อนี้ครับวัวสุลมุนครับมื้อนี้ครับ
เล่มมองกันข้างหลังมึง
ร่วมด้วยช่วยกันครับผมนี่แหละ
รวมมือช่วยกัน
นี่มือนี่มือเดียวจะเอา
อบตป่ะ
เฮ้ย
เพราะอันอันอันนี้
เอิ้นบ่ติงเลยแหละ
เอออบต
อันนี้อันนี้ อันอันนี้อันนี้อันนี้ทำคุณทำอันอันนี้ทดแทนเพิ่นก่อนนะมึงได้นอนหลับดีป้าว่าสิฝากซีนให้เพิ่นให้เพิ่นพาเพิ่นมาทำมาหอดให้เพิ่นได้ปลุกเอา บัดที่นี่ก็ได้
มื้อนี้เฮาทอดมื้อนี้เฮาทอดใบมะกรูดเฮาเนาะทอดใบมะกรูด
อันนี้เพิ่นนะบัดที่นี่
โอ้ยเอาเอาสูตรเด็ดเลยพี่
กรอบๆนี่ก็สูตรเด็ดเลย
เลยเพื่อนเลยเซียว
น่ะเอาสูตรได้ก็ได้
อืม
ที่แน่ๆนะบอกอย่าลืมแท้ๆ
นี่นะครับ อีหลีครับครัวปลายาง เพิ่นบ่ได้ขายเด้ครับแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดครัวปลายางซื่อแต่ว่าอยากให้มาซิมครับผม
อืม
สูตรสูตรเด็ดสูตรแซ่บแต่อยู่พิกัดอยู่ครัวป่ายางครับผม
ครับผม
ตัดมาเอาเป็ดมานำมันสิบ่ยอม
อันอยากกินต้องเอาเป็ดมานะครับ
บัวบัว
นี่ไหน
บัวมาให้ทาให้ทาทาที่พี่อย่างเดียว
ว่าขาดาบ่
ทาทาจะมาสิแพงเล็กน้อยบ่เอ้ย
ได้ได้
มือที่ละเป็ดเนาะเฮ้ย เดี๋ยวผมมานำบ่ มารู้ว่ามันบ่
โอ้นี่ครับ
จากจากอ๋ออ๋อนี่นี่
ใส่สมบักขาม
ตากระเบือ
เปรี้ยวๆแล้วครับ
อยู่นี่อยู่มัน
ตะไคร้
อืม
ข่าล่ะครับ เน้นก็คือ
ผมสิรถ
เราต้องใส่บักขามล่ะ
ไม่ต้องห่วงมาจะใส่รถดีเขาก็จวดที่เก่า
ยิ่งมือนี่แหละจะเป็นยังดี
เด็ด
พอครัวข่อยมือคือได้การเด้อ
ว้าย
หลายแต่นายเลยแหละ
หลายแต่นายเลย
อืม
มือหรือบัดดึงขาเตา
อืม
เอาเวลานอนเนาะ
แบบนี้ไหมสมไหม
อืมเวเวลาอันนี้เนาะ
ดังไฟเนี่ยเอ้ยบัดดึงขาเตา
คนจะค่อยจิตติดบ่
อ๋อก็เพิ่งรู้ว่าอันอบตย่อมาจากหยัง
นี่ของแท้มันของจริงนี่
นี่ครับ
อืมใส่ดีขมขม
นี่ครับ
ต้มไปเปื่อยกินกับเขาเงย
อืม
บอกเลย
เอา ใช่
ยังอยู่นี่
อัน
นี่แหละครับสูตรเด็ดด้วยกันครับ
อัน
หัวเป็ดท่าดีท่าปี
อัน
เอาไหมพี่เอาพี่เอาพี่
เบอร์บีมันนี่ไหมที่ไหนที่นี่
เอาไหมพี่พี่ลงพี่ยัง
มันผิดมันกินหลายสิหรอเขาว่า
นี่ครับ ผมต้องใส่พริกผงนิดๆครับผม
แต่แต่ทุ่มกินนั่นนี่ก็กินคือกะบ่กะอันบ่เปลี่ยนแม่บ่ใช่ว่ามันกินหลาย
มันจะได้หอมๆคมๆนะครับ อืม อ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับสูตรเด็ด
สุดเด็ดครับสุดเด็ด
อ่ำเป็ดครับผม
สูตรนี้
อ่ะสูตรอ่ำครับนี่
นานๆที
เรียกเขาเรียกอ่ำใช่ไหม
ครับ
อืม
ลาบยโส
อย่าสู้กัน
ลาบยโสบอกได้ค่าโซกันบ่นั้นบ่ได้กิน
ว่าได้กินครับผม
ลาบ ลาบลาบยโส
ลาบยโส ลาบยโสครับผม
อันโสนี่เบิดดิ
ไม่มึงค่าโสบ่
เบิดเลย
เดี๋ยวซาดไม่ได้กินน้ำเขา
สิค้าแต่วันปั้นเขาอยู่หันเตี้ยโซกันเว้าอยู่หัน
อ้าวอย่ามาฆ่าโสกันนะลาบยโสของมัน
นี่แหละลาบยโส
อ่า
เออ
ลาบยโส ลาบยโส
โอ้นี่แหละครับที่ไปที่มากันเลย
คิดได้ยังไงวะ
เดี๋ยวแต่เขายังคือบอกเขาหาแต่ที่แรกแต่เขาคือแดงเนี่ย
คิดได้ยังได้ล่ะ
เอาลาบยโสนะบอกได้ฆ่าโสกันแล้วมึงบอกแล้วไม่ได้กิน อ๋อมันแซ่บน้องมันเบิดก่อนทันตัว
อืม
ลาบยโส
อ๋อลาบยโสนะ
แต่ว่าข้าแต่อัน เงือกหัวอยู่หันบ่เออ
เออข้าโสข้าคุยกันบ่คือเฮานี่บ่บ่ได้ที่แตก
สิจำมาได้กะข้าอื้อนอนละมูเออ
บ่ได้ที่แตกน้ำเขาหรอกบ่ได้ที่แตกน้ำเขาเฮานั่น
งวกขึ้นมาเนี่ยอ้าว นั่นละก็เอิ้นลาบยโสกันเด้
ข้าจะโส
เออ
เพิ่งเคยทำแจงมันเงินบ่ข้าจะคุยอะไรหันมาเอาบักห้านี่ว่าซะแตกกับแจงกันเบิด ข้าจะโสหลาย เอามันแจงกันสินั่งเฝ้า
ถือมาแม่อยู่พุ่นโอเค
แล้วเลยบัดที่ไหน
เล่นให้หน้าพุ่นเด่น
ที่เดียวแล้วตอนหัวนี่ว่าจะให้เฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วนี่เขาสินั่งขาย
โอ้นี่ครับ มันจะมีมีบักขามพร้อม นี่ละนี่ละ
เขาว่ายังเรื่องหน้า
ต้มเปื่อยๆครับผม
กินกับของเงย
อืม
โอ้ใช่เอาไว้ เอาไปให้เราไปหาหลา
นี่สิทอดครับนี่สิทอด
นี่ครับ
เอาบ่ได้
กรอบๆกิน
อันนี้ก็สิทอดเหมือนกันบ่ครับเนี่ย
ครับเอาเป็ด แม่นครับทอดทอดมื้อนี้ทอด
นี่ครับมีทอด ใบมะกรูดทอดพริกแห้งครับ อันนี้ก็สิไป
แม่นครับ
แต่มีบ่มีทอดบ่ครับมีบ่
ทอดคือกัน
บ่แต่ก็ทอดแบบมีอีเดียว
เอาใบยางมาก็ได้ตัวเฮ้
เว้ยบักมีบักมีก็มี
อันนี้เขาอยู่ครัวปลายางได้มื้อนี้
มันกินแล้ว
พวกใบยางเขาต้องทอดใบยางมันบ่
อืมทอดใบยางมากิน
บ่ตะกี้อีนี่ดิ ตะกี้นะ พูดถึงตะกี้ไปทางโกเนื้อคู่
อืม ได้การได้การครับผม
เฮ้ย น้ำตาลเนี่ยนั่น
เฮ้ย
โอ้สิบ่ได้ใส่ลูกๆบ่ไปเดินได้กี่อีกเนาะมื้อนี้เนาะ
บ่ท่าเดียว
ในการอยู่ครับ
ทอดใบมะกรูดครับตอนนี้ครับ
เฮ้ยอยู่ซ่านซ่าเลยอยู่กูกินทอดที่แห้งกันอันนั้นเลยที่แห้งเห็นไหม
โอ้นี่ครับ นี่ครับ ทอดใบมะกรูดครับ
กรอบครับ
อันเฮาว่าเห็นไหม
อ
ทอืดกรอบ
ม
ที่ทางไหนคือ
เลย
นี่ครับอีกสูตรหนึ่งครับผม
อืมสูตรเด็ดอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้
สูตรเด็ดอีกแล้ว อ้าวได้การครับ มีแต่เห็นเคยเห็นแต่ทอดใบมีครับว่ามื้อนี้ทอด ใบมะกรูดด้วยนี่ครับ
ครับ
เซฟออฟครับผม
อ้าวหน้าที่ของเสียเอาบาทนี่
โอ้
โอ้ยอย่ามันหลุดมือหามึงเลย
ยมาหมอควมเว้ย
โอ้โหเซฟ <laughs>
โอ้ยอย่ามันหลุดมือ
เป็นไงครับต้มแซ่บหรือเปล่าครับ
ได้งานแล้ว
อันเฮ็ดเฮ็ดเป็นท่านครับประเทศนี้ผมสิย่างเดี๋ยวผมจะเข้าไปย่าง
ทานครับทาน
หัวเป็ดครับผม
ย่างย่างหัวก่อน หัวหัวข้าบีครับแบบนี้
เฮ้ย แม่นแล้ว
โอ้ยอย่าเป็นลูกขวบหามันหนึ่งยาก
<laughs>
ห้องเลยเนาะ
โอ้ยเซฟเซฟจ๋าเซฟ หนูทอดใบมะกรูดครับผม
กรอบแล้วครับกรอบแล้ว
ได้งานเลย
เล็ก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 
ทอดพระอีเลือดนี่ครับ
แม่นบ่ ใบชะพูครับผมเบย
วันนี้พริกแห้งครับวันนี้พริกแห้ง
<laughs> โอ้ทอดพริกแห้งครับ
อืม
อืม ครับขั้นตอนต่อไป อืม
แห้งครับ
อืม โอ้ใส่ลูกๆไปเดินของนะเดินน้ำอีกกัน
เดินหน้ามีคน
อืม
น้ำดอกอ้อ
อืม ทอดอย่างอีกครับเซฟออฟเนี่ย
ใบตะไคร้ครับทอดใบตะไคร้
ทอดใบตะไคร้พร้อมครับ
ครับนี่
อืม
สูตรนี้สูตร ได้มาจากสกลนครครับนี่ครับ
อืมครับครับ
ทอดกรอบๆบัดที่นี้เขาทอดแล้วเขาจะไปหั่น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 น้อยๆครับบัดนี้หั่นน้อยๆใส่ลาบครับนี่ใส่ลาบครับบัดนี้
อ้าว นี่ครับ นี่ครับ โอ้ อ้าวนี่ครับนี่ครับสูตรอีกสูตรใหม่ครับ
หอมครับหอมบ่มีทิพเลย
อืมอืมได้การได้การแม่นอยู่ดอกแต่อันทอดก็หอมแล้วครับ <laughs> ก็จะไปใส่กับแนวกินเนาะ
เออ สุดยอดครับสุดยอด
อืม อืม โอเคโอเคครับผมนี่เลยครับ <laughs> สองหนุ่มนั่นเบิดหน้าที่แล้วว่าซั่น <laughs>
ที่แล้ว วันนี้สิล้วนล้วนเนื้อครับวันนี้ล้วนเนื้อ
โอเคโอเคครับนี่ครับ เอาสิมาลวนเนื้อครับ แต่ว่ามันสิมีอยู่ ที่อ่ำเป็ดลาบเป็ดแซ่บสิมีสูตรหนึ่งครับเดี๋ยวอยู่ขั้นตอนเดียวเท่านั้นล่ะ
นี่ครับนี่ครับกระเทียมครับ
อืมกระเทียมครับผม
กระเทียม
อืมเมื่อนั้น มีคนนั่นคอมเมนต์ว่าว่าลุงพลว่าซั่น <laughs> เมื่อขัวกิ้งแพะไหมครับเออแต่มื้อนี้บ่แม่นลุงพลครับเป็นเชฟออฟครับผม
<laughs>
อืม
มื้อนี้
อืม
อ่ำเป็ดครับสูตรเด็ดครับนี่
อ่ำเป็ดเหมือนคั่วกิ้งกับ ได้การครับคั่วกิ้งแพะอืมเมนูเด็ด
เอาหนังมันใส่ก่อนครับหนังมันนี่ล้วนเอาน้ำมันมันืก่อนครับ
อ มเอาน้ำมันมาครับ โอ้นี่ครับ
อืม
นี่ครับเบิ่งเอาเด้อครับเด้อใครจะเก็ด
น้ำมันใส่ก่อนครับ
อ่ำเป็ดลาบเป็ดแซ่บๆจะเอิ้นอ่ำล่ะ
น้ำมันใส่นิดนึงครับน้ำมันใส่นิดนึงแต่ว่าเขาเขารอเอาน้ำมันอยู่หนังมันนี่ครับ
อืม อืม
โอ้หอมขนาดครับหอม
แม่นแม่น
อันนี้เอาเนื้อเลยใส่ครับเนื้อเนื้อเนื้อ
มัน นี่เทิงเครื่องในเทิงตับเทิงนั่นล่ะครับ
ใส่หมดเลยบาดนี้
น่ะ แล้วครับมันจะมีตรงไฮไลท์ตรงนึงครับตอนตอนปรุงครับผมจังสิรู้ว่าเป็นหยังคือแซ่บครับอีหลี
นี่ครับ แม่นครับ
บ่แม่นผงชูรสเด้อครับเดี๋ยวผมสิบอก <laughs> เออ
<laughs>
มันสิ โอ้ย
หอมครับหอม
ข้าวเหนียวมีเท่าใดเบิดติบอีหลีครับอร่อยอีหลีผม
<laughs>
เคยมาครั้งที่สามแล้วนี่แหละครั้งที่สามครับ ช่วง มาเพิ่นก็ มาเอาเป็ดเพิ่นก็สิเบิดเหล้าแล้วครับ <laughs> โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับเซฟเซฟออฟครับผมมื้อนี้อ่ำเป็ดครับผม นี่สูตรนี่แหละครับ วิธีการเฮ็ดก็เลย โอ้สองหนุ่มเพิ่น หนีแล้วครับเพิ่นเบิดหน้าที่เพิ่นแล้วสองหนุ่มมัน
นี่บ่ดีนี้นั่งถา
เอ้อ สองหนุ่มเบิดหน้าที่หนีเลยโอ้เมื่อกี้นี่สุกเสียงสุกเสียงยากกันอยู่ครับ เดี๋ยวผมเป็น เป็นผู้ย่างกับแกล้มครับเมนูกับแกล้ม เผ็ดหัวหัวนี่กับ ตีนตีนนี่ได้การครับผม
แก้แล้วเว้ย
เลย
ก็ว่าคือไปน้ำเนี่ย
บ่สิไปน้ำไม่เสีย ว่าสิมีแก้วอยู่นี่เว้ยมัน
พริกรส
นี่เลยครับครัวปลายางครับผมน้ำกับเบ็ดตีได้เค็ดคลิป
น้ำปลา
แรกๆนี่แหละครับย่างเบน
ปลา ดีสำเร็จ้
โอ
สำเร็จ ข้าวคั่วพริกขั่วน้ำปลาผงชูรสดีสำเร็จ
อืม อืมนี่ครับเตรียม
ที่ขาดบ่ได้ทอด ใบตะไคร้ครับทอดตะไคร้ครับทอดใบตะไคร้
ยังให้ตอนนั้น โอ้เดี๋ยวที่เขาทอดตะไคร้ครับผมเขามาหั่นครับผม
แม่นครับ นี่เอามาหั่น
อืม
มุนๆใส่เลยครับ ใส่แล้วครับนี่ที่เขาทอดกรอบๆนี่ใส่แล้ว
อืม
พริกขั่วครับพริกขั่ว
อืม
ขั่ว
นี่แหละผมมักนี่นะครับเทนี่ เนี่ยผมมักอีหลีครับนี่ นี่
ข้าวคั่วนิดๆครับ
พริกผู้เลยครับนี่พริกพริกพริกขี้หนูล่ะ
พริกขี้หนูบ้านเฮาครับพริกขี้หนู
อืมแต่มันอยู่ถึงผู้ครับผม
เผ็ด เผ็ดครับเผ็ดขนาด
อืม
ขาดบ่ได้คืออิโนโมโตะครับอิโนโมโตะ
อืม
อืม
นี่บ่แม่นว่าผมใส่หลายแซ่บหลายเลยครับเดี๋ยวสิมีอีกสูตรหนึงอยู่ครับ ขั้นตอนสุดท้ายที่อ่ำเป็ดแซ่บๆ
<laughs> ปลา เอาเอาเอา
อืม
คลุกเข้าก็ก่อนครับคลุกเข้าซะก่อนมันนี่
อืม
อืมคลุกเข้าให้เข้ากันก่อนครับ
เราเคยไปขายลาบเป็ดลาบก้อยอยู่หน้าโรงงานอุตสาหกรรมน้ำตาลครับผมที่เคยไปอุดหนุนตะกี้นี่แหละครับ
ครับ ลาบเป็ดครับ
นี่ครับเซฟออฟครับผมมื้อนี้ลาบเป็ด
คนให้เข้ากันแล้ว
อืม
ตามด้วยหอมครับบัดนี้หอม
อืม
หอมอืมอ่า
โอ้หอมอีหลีครับผม เริ่มกลิ่นขึ้นมาแล้ว อาจสิคลิปนี้อาจสิยาวๆแหน่หน่อยครับ ขั้นตอนการเฮ็ดเนาะค่าโสกันพร้อมละลาบยโส
ยำละสูยำละสู
ยังบ่ยังบ่ได้ได้เหลืออีกอันหนึงนะครับสิ
ยังเหลืออีกอันหนึ่งครับยังเหลืออีกอันหนึ่ง
สิสิแซ่บ เหลืออันหนึงครับผม นี่ผมบ้าน
เหลืออันที่สองเหลืออันที่สองเนี่ยพวกไงอันที่สองมาแล้วอันที่สองมาแล้วเมื่อกี้
นี่
เออ
อันนึงวันนี้อันสองมาที่นี่
ก็แล้ว อันที่สองมาแล้ว
โอ้
เหลืออันหนึ่งอันสองอันนี้
เออ อันสอง
สอง
อืม อืม
แยงออกไปเลยครับ
อันสอง
ครับ
ที่นี่ตามด้วยเลือดครับบัดนี้
โอ้ เอิมทีมงานเราเพิ่นนั่นนี่
ใส่เลือดบัดที่นี่ ใส่เลือดครับ
ครับผมโอ้เสียดาย
โ
<laughs>
เด้เนาะ
อ้ยเลือด
เสียดายนิด
ผู้ใด
เลือด
นึงครับผม
ปาดคอว่าคือกันขี้ไล่ครับเดี๋ยวว่าผู้ใดปาดคอคือจังกัน
เลือด นี่ขาดบ่ได้ครับบัดนี้คันอ้ำ
อันผู้ใดเอาเลือดมา
นี่นี่ครับ
นี่อ้ำเป็ดนี่
นี่ให้ให้ไหลอยู่ตรงนี้ครับ
ของแท้ครับนี่
น้อง
นี่ครับ
โฆษณาให้พร้อมเฮ้ย
พรครับ น้องพรครับ
เออ
โฆษณาเว้ย
น้องพรครับน้อง
เออ
โฆษณาบ่เนี่ยโฆษณาให้พร้อม
ครับ
อืม
แน่นอนแน่นอน
น้องพร
บ่ได้ค่าอัน
แน่นอน
ตามน้องพรนิดนึง
หยังก็เพิ่นดอกแต่ว่า
อ่านทำท่าอัน
บอกบอกบอกหมายถึงว่าให้ใส่ให้
ให้เบิ่งว่าวิธีการ
ครับไม่ใส่
ใส่
วิธีการ
ให้ใส่คือ
ให้ใส่
อ้ำเป็ดครับอ้ำเป็ด
ครับผมโฆษณาให้เบาอับ
อำเป็ด
โฆษณา
นี่แหละครับผงชูรสบ่บ่เกี่ยวครับสูตรสูตร
สูตรครับ สูตรบ่เกี่ยว
สูตรครัวปลาอย่างครับ
พรจะพรเลย
น้องพรเลย
อันนี้ครับน้องพ่อต้องเจอน้อง
ขาดน้องพรบ่ได้
น้องนี่มาที่นี่
น้องหยังอ่ะ
เฮ้ยน้องข้าว
น้องเกาหลีบ่
น้องข้าวน้อง
<laughs> น้องข้าว
น้องยอดข้าว
โอ้บึกคือ
บ่แม่นมาตั้งใจเฮ็ดให้มันเป็นสิครับขวดนี่มันต้องเป็นจังซี่ครับตัวนี้ใส่สองมือ
ไปถึงอมเมื่อกี้นี่ผมเริ่มเสียน
ใส่มือเดียวบ่ได้เจ็บของมือตายแล้วขวดนี่เป็นหนักครับว่า
เซฟใส่ว่าโลป่าได้นะ
แต่ว่ากันแน่นอนครับส้มเกาหลีนี่บ่ครับผม
ชิมครับชิมมาเนี่ย
อืม
ไม่ต้นหวนบ่แม่นจังได๋ดูนี่
แซ่บครับ
อืมคักๆเดี๋ยวผม
โอ้บักอันนี้แม่ นี่กะลีเป็นหยังอะอย่าเอาหน้านะซิม
อ่อนเข้มหน่อยหนึ่งอ่อน
เอา
เข้มหน่อยนึงบ่เฮ้ย
เข้มหน่อยหนึ่ง อ่อนเข้มอ่อนอ่อน
บาเลโคบาเลโค
อ่อนเข้มบ่คืออ่อนจาง
อืม
อ่อนเข้มอ่อนเข้ม
บ่
คนคนครับคนคน
ไปนำกันได้เฮา
เอา
เรื่อยเรื่อยบาทนี่เนี่ยแซ่บครับ
บาเลโค
คนมาคนมาดิ เอาคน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 บ่พอหมอบึ้มโดดที่ยันแล่นให้บ่นี่บ่นี่ท่านกอมเขาว่าว่า
จ้า
สำเร็จแล้วครับสำเร็จแล้วบาทที่นี่
อืม
อันนี้ไม่มีความครับเพราะว่าไม่ได้ไปเป็นนั่นคือในท่านกอบ
ครับตามไปดูตอน
คนมาเอื้อนเพาะนั่น
นี่นี่ครับนี่ตอนที่กินนี่ครับ
อืม แม่นเนี่ยกินเขาต้องกินกับกับอันนี้บ่
พริกพริกขี้หนูกรอบๆครับ
พ่อเอาให้ไปไป
อืมนี่ครับ
<laughs>
ดี
เอายังอั่นถ้าเพิ่นยังบ่มาอีกบ่
อันไหนอันสองหรืออันสาม
มีผู้ใดสิมาแหน่
ไหน
ได้แล้ว
อันไหนโอ้ลืมครับห้องไฟมาที่นี่ห้องกับน้องไปห้องไฟอ่ะ
อัน พูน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  เซฟออฟพุ่นละ
เนาะผมอยากจะต่อหัวนักโคตร
มันหนักโพด เออ
มานักดวก
โอ้
ยกสองมือที่สิ ไปเข้าไปที่นี่
ไปเข้าบ้านนี่ไป
ไม่นาทีเลยบ่ ไม่นาทีก็ไปให้นั้นเข้าไปที่ปะ
มาสี่ตัว
อืม
เหมาะ
มาครับตามมาพี่ไป
อืม
บ่ใจบ่ใจ
อืมเดี๋ยวค่อยไปเบิ่ง
เดี๋ยวแก้วนี่เด้อ
กล้ากล้าเบิ่งปิ้งก่อน อืมนี่ครับ
มันจะมันจะหมอเท่านั้นเนาะ
มันดีขนาด
จ้ะ มาไป
เอ้ยผมบอกไหม
ไอ้นี่ว่างอยู่ ว่างอยู่
อืม
ฮ้อนอยู่บ่ครับ
จับหูจับหู
ฮ้อนอยู่บ่ ฮ้อนอยู่บ่เฮ้ย
ได้การยึดตูดเป็ดครับผม
ฮ้อนยังยาหั่น
ฮ้อนฮ้อนตูดครับผม
ดากสีมือจะบับบับ
<laughs> อืม
สีมือจะบับบับจะฮ้อน
เอาไปเลย จับไปเลยนะ อืม
นี่สีเนี่ยบ่เกี่ยวบ่ได้บ่ม่วนหรอกมือเกี่ยวอย่างเดียว โทรศัพท์ลูกเขาคือกัน มันเอาไปยึดเพื่อของเจ้าของเนาะ ของแจ๊สบ่โทรหาเลยไปหรอว่า
โอ้ยย่างไหมหอมห่วยๆแต่ว่า
อืม สูตรเด็ดอีกแล้วครับอันนี้ก็เลย
โทรศัพท์ลูก เอาได้แล้วไป
อะไรตัว
เอาได้แล้วเขาสินั่งกับ
นี่ครับได้เวลาอีกแล้วครับผม จวดจวด โอ้มาเลยครับมามาบาทที่นี่ อืม อืม
ได้เดี๋ยวครับ
เอา
ลาบยะโสต้มกับยะโสครับ
อืม <laughs> เอา
ถ้าโสกับพ่อ
แม่เซียวคือบ่อัน คือจังมือนั่นเนาะเนาะมื้อนี้เนาะบ่มีหมู่กินติมื้อนี้
มึงกินยังครับ
นี่ครับอยู่ดีมีแห้งครับผมแล้วเราติดตาม
อย่าพาวครับผม
เดี๋ยวเบิ่งตอนตอนรับประทานอาหารครับผม รายการครับเนี่ยขั้นคลิปแรกเป็นขั้นตอนการวิธีการเฮ็ดครับผม
บาทที่นี่
อ่ำเป็ดลาบเป็ดครับผม สวัสดีครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับ ต่อ อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ